พระพันปีศรีชาตินาถบพิตร พระสถิตในฤทัยเหล่าไพร่ฟ้า เฉลิมชนมพรรษามาประนต ถวายบทอเสรวาทจากปวงข้า ขออัญเชิญเทพสวรรค์ทุกชั้นมา อวยพรองค์พระมหาราชินี ให้ทรงพระเกษมสำราญชื่นบานจิต จุ่งสมคิดสมพระทัยในดิถี ให้พระพลานามัยใสแจ่มดี พระพันปีขอพระองค์ทรงพระเจริญ ด้วยเกล้าด้วยกระหม่อมขอเดชะ ข้าพระพุทธเจ้านาวากาศเอกภานุวัฒน์เรืองประยูร ผู้บังคับการกองบิน 46 และข้าราชการทหารกองประจำการ ลูกจ้างพนักงานราชการ กองบิน 46